หนุ่มเกรทตอบชัดค่ะ หลังจากแมทภีรนีย์เลิกกับสงกรานต์ต้องบอกว่าตอนนี้เองนั้นนะคะ หลายคนคงจะติดตามกันอย่างดีคู่นี้เขาเคมีเข้ากันมากๆค่ะ หนุ่มเกรทตอบแล้ววันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ช่อง สาม หนองแขมพระเอกชื่อดังเกรทให้สัมภาษณ์นะคะสำหรับลุ้นคืนชีพคู่จิ้นนางเอกสาวแมทภีรนีย์หลังจากประกบคู่คอมเมนต์ตอบกลับ ไอ จี feel จีบหญิงออกสื่อค่ะ คู่จิ้นระหว่างเกรทกับแมท comeback หรอ ก็ดีนะครับ น่ารักดี มีลุ้นไหมคำถามแรกก็รุนแรงเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เป็นคอมเมนต์แซวปกติกับแมทเอง แมทเป็นคนเปิดมาแรงด้วย เราก็ชวนไปเตะบอลขำๆ แต่ว่าดีใจที่เห็นเพื่อน strong เห็นเพื่อนมีกิจกรรมที่เขาได้ทำแล้วมีความสุข ส่วน feedback จากแฟนๆ เรื่องคู่จิ้น พูดจริงๆ เข้าไปอ่านเหมือนเดิม คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงในเรื่องนี้เราไม่ได้เล่นสนุกกับแมทมานานแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่หลายๆคนเองนั้นเชียร์กันเพียบค่ะ อย่างไร มีโอกาสพัฒนาสานต่อหรือไม่ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตเป็นกำลังใจให้ค่ะ